สวัสดีครับ เอฟ
ขึ้น
ซีทุกท่าน
ขึ้น นี่ขึ้น
วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
ขึ้น ไอ้นี่ขึ้นขึ้นรถนี่
ทุ่งมัสยอ
เรามองเทียงแจ้ง อืม
ที่แรกครับ
โดน เห็นแต่กันนู้น
น้องตุ่ม
ทางลง
ใช้แน่ได้ไม่รู้
เออลงมาเลย
บาน
เฮ็ดเฮ็ดแน่ไม่รู้ใช้เฮ็ดโคนบ้าไหม
เฮ็ดแหละ นั่นแห
มัน
เออนี่
ละมองเห็นกับข้าว
ก็ข้าว
นี่ที
เลยก็
ทีที่สอง ทีสองยังทางการ
ขึ้น ชายห้วย
เอาสิเอา
เอาเลยครับ ไม่ผิดหวังครับวันนี้
ยืนแขนเฮ็ดในนาน
บรรยากาศการแคะเห็ดครับ เย็นชื่นใจ
เอาตรงไหน
ตรงนี้แหละตรงกลางนี่ตรงข้าบุบะเออ
ดูภาพ บรรยากาศการแคะครับ ชายห้วย ตำป่าอีแมนครับ ทุ่งมัสยอครับวันนี้ ประมาณวันที่สามแล้วครับ มาได้เลยครับเห็ด กำลัง โผล่เลยครับ
ยุง
อีกแล้ว ตรงอีกแล้ว
แบบ เบาๆเนี่ย โอ้โหแค่ไงวะเนี่ย
โอ้การแคะเห็ดครับตอนนี้
แค่ไง
ทั้งแค่ในน้ำ
แคะ แคะในน้ำกันเลยครับ เนี่ยมันขึ้นในน้ำได้มันขึ้นไปแล้วครับ
เฮ้ยแค่เหลือได้แค่ไหนแค่นั้นไปกิน
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต แคะเห็ดก่อนครับ